ป๊าด ดงเห็ดปลวกดูนะคะ เห็ดปลวกญี่ปุ่นเห็ดปลวกฝรั่ง ออกแต่ออกว่า เยอะมาก
โอ้ยพอตั้งหน้าพุ่นเนาะเปิ้นบ่จะเก็บเด้อตอนนี้เด้อเอ็มนี่เด้อ เก็บแต่เด้อ
ป๊าดดูเห็ด
เปิ้นบ่เก็บแล้วเปิ้นเมียบ้านละ
<laughs> ดูเห็ด
โอ้ยยำกันนั่นเหีย
ฮะฮะ
ดังขวบพุ่นเด้อ
เออ <laughs> บานโอ้ยพี่โบ
เก็บเอาติ๊กๆก็นะยำเปิ้นหมดนะ
เอา งามมากเลยอ่ะโอ้ตายตาย เห็ดจะอีลำเหลือ
พอละ มองอะไรมัน
ปะลู เอา
แล้วก็ งามแจ้แล้วก็มันจะ
ดอก
งามก็อันนั้น
มันใหญ่มากเลยนี่โอ้โหบางงามจะได้พอแล้ว
เก็บเด้อ
ป๊าดโถ
นี่แอม มาหาสามแอมเด้อ
นี่นะคะทุกคน ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ ป๊าดโถ ความสวยของเห็ด งามมาก งามกับพี่โบเนี่ย ขาสวยๆเลย เออ ป๊าดโถ ขา ตายตายตายนี่ ดอกใหญ่มาก ป๊าดเห็ด เห็ด
เก็บนะเดินทุกก็ได้
กินข้าวก่อนนะ
บอแล้ว ว้าย ดูเห็ด ป๊าด สะออนเห็ดแบบว่ามันเยอะมาก
สะอ่อนเหลือเกิน
เอออยากเอาแอวมาม่วนตัว
ดู
มาได้ก็บปะเห็ด
ดู ยก
ดู
ถอนออกมาส้วยเลย
โอ ย เห็ดปลวกญี่ปุ่น เห็ดปลวก
เฮ็ดหยังก็
เห็ดปลวกญี่ปุ่น
เฮ็ดปวกญี่ปุ่น นี่นะ
รสชาติมันเหมือนเห็ดปลวกบ้านเฮา
เห็ดปวก
ขามันก็ยาวดิ โอ้ย
โอ้ย เยอะ
หลายโพดโพ
กับบานๆเลยโก
ดู ตรงโน้นก็โอ้โห
ไม่ต้องงมที่คานแล้ว
ดูนี่ สภาพดูเห็ด ป๊าด กระดอกกระเดี่ย เยอะแยะมากมายปะเลอะปะเต๋อั
คร บ
แล้ว โอ้นักแต่นักว่า เฮ้ย ดอกสวยเลยเนาะกำลังพอดีอ่ะดอกมันนะ
ไม่เอาได้ไหม ฮะ อย่าง บ้านไหนบ้านสีแดงเหรอ สีฟ้าเออใช่ เขาอยู่หน้าร้อนเนาะแอนเนาะ
อยู่บ้านนี้อยู่ตลอด
เอาอยู่ตลอด
เห็ดสวย
อืมอยู่
ป๊าดโถ ป๊าด โอ้ย
มันจะโป๊กอยู่นั่น
อะไรจะขนาดนี้ โอ้ย มันร้องยังไงของมันอีกาตัวนี้
จะตัดขา ไม่อยากตัดขาเหรอ ตัดอยู่ อ้นบอก ก็ตัดเลยพับพับพับเอาเลยไม่ต้องไปขุดไปดึง ยังไงเหรอ ตัดอย่างนี้
เขาแย่งกันป้าเถอะ
เดินเองอย่าง
แอลมาดูเขาแย่งเห็ดหลาน ฮะ
แม่ลูกแย่งกัน
แม่ลูก
อย่าบ้า
ป้า แย่งหลาน ป้าเถอะ
ว่าแต่ขามันสั้นว่ะ
อืม
นี่ช่วยจีหมานหมาน
โซจีว่า
อืม
อึ้งโอโตโกดัตเตะ
そういうことですね。
ラッキーラッキー男だね。
แต่นี่
ナイルと違うね。
ナイルと
違うからさ。
言ってナイルと違うって。
ナイル雨降るキノコもないし最悪だよ。
歩く疲れるって。
運動するためにしてる。
そうそう。本当にない。
เฮ้ยพอเฮ็ดแล้วแอล
นี่ขามันไปทางไหนอ่ะ
โถ แอลแอลมากินเนอะนี่นะเฮ็ดนี่นะล้ำนี่ล้ำกว่าคมโซอีก
ถ่ายตะกร้าตัวเองด้วยนะ
เออป้าพออีปีเนาะ
นี่ดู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 พี่จะ
すごい
すごいね。
ね
ว้าเป็นกอเป็นกำแต่อันนี้นะ
เนาะ
เออ
キノコってこうやって生えてんだな。
โอ้พี่น้อง อันนี้เห็ดปลวกญี่ปุ่นมันหามแผ่นดินออกเก็บทุกปีก็ออกทุกปีนะคะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยสภาพ โอ้ยโอ้ยเห็ดปาดดูดูดูเป็นแถวเป็นแนวไปเลยปาดนี่ <laughs> ดูเป็นเส้นเป็นสายพุ่นพุ่นปาดเป็นเส้นจริงๆอ่ะ
อุ้ยเหยียบมันแล้ว
ปาดแล้วตุ้มๆด้วยเนาะพอดีเลยเนี่ยโอ้ยดูนี่ปาดตะมุตะมิดูนี่เดี๋ยวจะถอดให้ดู นี่นี่ปาด โอ้ยดูเห็ดปลวก เห็ดปลวกญี่ปุ่นแท้ๆเลยอันนี้
เห็ดปลวก
หามแผ่นดินออก
ฝรั่ง
ปาดโถ ปาด ปาดปาดปาด
พี่พิกุลดูตรงแอนมองมา มองมา
ไม่ตรงพี่พิกุลก็เหมือนกัน ปาดโถเห็ดปลวกออกเต็มเลยคุณ
เย่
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 เย่รวยรวยเห็ด
เย่เห็ดจ้าเห็ดจ้าเห็ดจ้า
มาเอาเห็ดจ้ามาเอาเห็ด
ไม่เก็บแล้วจ้าเยอะเกินไปจ้า
ยิงยิงมาชม <laughs> อ๋อคนเนี้ย โอ้ยมันอย่ามางามแต่ วันนั้นเขาก็เก็บแล้วเหรอ
อุตส่าห์ทำคลิปแบบสวยๆนั่น
เห็ดปลวกเห็ดปลวก สวยมากปีนี้งามขนาด งามประลำประเหลือ นะ
เอา
อืม อืม อืม
เข้าไปเอา
อืม
นี่เนี่ยมัน
พี่บอล ได้แล้วได้แล้ว เจ้าพ่อเจ้าแม่หานอกเป็นวานแล้วมาตั้งนี่ เรื่องมา
เออพุทธ
บักกะเออปอปอปอเออปอวะ
ตัวตอนนั้นก็ดอก
แบ่งคนดอก
ขอ ขอก็ได้ เข้าว่าไปเปาะให้
เออ
ดอกเดียวมันจะซาบิชิ ไปเดียวได้
ไปเดียว
ใครขี้ใครขี้ขี้ไปเถอะขี้
คิว
ขี้อยู่ขี้อยู่อ๋อมันเป็นจีแหละที่ทหารกันนักกันกันที่นี่อันเจ้าดมเห็ดกันอู้เสียงดังเจ้าดมเห็ด
โอ้ดอกหลวง ดอกหลวงขนาดนั้น
ดมเห็ดเอากับเอากะงามๆเจ้าบางงามฮือ นี่เจ้า ฮัลโหล
โอ้ งามขนาดอ้วนอวบ
กูหนึ่งเจ้ากูหนึ่งกูหนึ่ง
แฝดแฝด ดอกนั่นน่ะอ้วนน่ะเอามา
เออเอานี่สามดอกนี่พอละ โรซี่กันนะตัว พอละ
ดอกใหญ่ขนาดอะงามงามครับ
เหรอ
โอ้โหดูดอกนี้สิ ใหญ่มากอะโอ้โห เนี่ย
เอ้ย มาลุดไปเนี่ย อันนี้ลุดไปได้ เอาเห็นเนาะ
黒皮、黒皮の天ぷらにします。最高級な、ですね。美味しいキノコです。เราก็เก็บของเราเองนะคะ เก็บเอง ทอดเอง กินเอง นักเลง นักเลงนะคะ นักเลงมาก ปีนี้เห็ดอันนี้เราก็ขายด้วยนะคะ เห็ดเยอะมาก ที่ขายก็ขาย ที่กินก็กิน ที่แจกก็แจกนะคะ เห็ดเยอะ เตรียมแป้งทอดเทมปุระ 丸ごと天ぷら。
10月1日から始まる新型コロナワクチンの定期接種対象者です。こんな日々を大切にしたいから。
天ぷらทอด เทมปุระเห็ด เห็นไหมคะ เทมปุระให้พระที่บ้านนะคะ